ุกคนอาจจะทราบข่าวแล้วใช่ไหมฮะพี่คอมพี่คอมเสียแล้วนะครับก่อนนูตื่นตื่นตอนพี่พี่เต้ยนักข่าวช่องสามเขาโทรมา ตอนก้าโมงว่าโกรู้ยังบอกรู้อะไรบอกนักคอมเสียแล้วนะก็ตกใจจะดุ้งตื่นจากเตียงมาก็แบบมันนั่งในห้องน้ำก็นึกถึงแกนะ อยากไปเยี่ยมอยากไปหาแต่ก็ยังว่าแหละคือหนูกับนัคอมเนี่ยนักคอมก็เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนพ่อเหมือนพี่เหมือนเพื่อนเหมือนมันเป็นหลายอย่างในชีวิต รู้จักกันมาเกือบสามสิบปีรู้จักเพราะพี่แฮกอะเพราะหนูรู้จักชวนชื่นก็รู้จักพี่แฮกพี่คอมรู้จักเขาตั้งแต่ลูกสาวคนโตเขาอะไอ้ไอ้อะยังเล็กเล็กะรู้จักทางคอมมาตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ไอ้ไอน้องไอ้ยังเล็กเล็กะเจนควบไปขวบอะถามว่ามันต้อง คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาที่ที่มันจะต้องเกิดแต่แบบไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้เนี่ยคือหนูผ่านเรื่องราวกับละครม,มาเยอะมากเล่นหนังเล่นละครเล่นอะไรมาด้วยกันเยอะมากผ่านเรื่องราวทุกๆอย่างเราเห็น นี่เขาเป็นคนที่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่รู้หนังสืออ่ะคลิปนี้หนูจะหนูจะเล่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับนาตัวนาให้ให,ให้ให้ทุกคนได้ฟังอ่ไนคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยนักคอมเล่นหนังเล่นละครตลกแต่บอกเลยว่าวิตีคิดของแกหรือว่าชีวิตของแกนี่คือมันเป็นไอดอลของใครได้ไหลายคน ว่าเสียใจยไหมเสียใจยแหละเสียใจยมากตัวที่ว่าถึงขนาดแกป่วยเราก็ไปไปเราก็ไปไปเยี่ยมแกไม่ได้ได้่งกกาลังใจไปเพราะหน้าว่าได้ใจว่าอย่านะอย่านะอย่านะแล้วมันก็เป็นอย่างที่เราเราไม่อยากให้เป็น ช่วงหลังๆมาอาจจะไม่ได้เจอกันแหละต้องยอมรับว,ว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอกันหลังๆเนี้ยหลังๆมาเนี้ยไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าแต่ว่าโอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่หนูเด็กๆอะ่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันหนูเชื่อว่าพูดถึงเรื่องเล่นหนังหนูเชื่อว่าหนูก็ก็เป็นคนที่เล่นหนังกับพี่คอมเยอะนะต้นๆท็อปตรีอ่ะลองไปนับดูได้เลยว่า ตัหนังพี่ยอดหนังใครต่อใครหนูกับพี่คออมเล่นเล่นด้วยกันเยอะมากน้นาเป็นคนยากหนังสือไม่ออกแม่จะตัวเดียวแต่ลหลังๆมากก็แค่ใสจ่จำเอาจำไ็นคำคาเอาจต่ไม่รู้จักไม่รู้จักหนังสือเลยแล้วกิดูว่าแต่เหมือนแบบ เหมือนสวรรค์ก็ให้ให้พรวินัยแกมาแกเป็นคนจำเก่งแกเป็นคนจำจำบทเก่งเวลาจะเข้าฉากเนี้ยเราต่อกันครั้งเดียวอะ่ะดูอ่านอ่านอ่านให้แกฟังเนี้ยแกจำได้เลยตาเป็นคนที่ไปทำงานไม่เคยสายแม้แต่วินาทีเดียวนอกจากแกจะป่วยแกเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับรุ่นน้องรุ่นรุ่นหลัง คือมาก่อนคนนั้นหกโมงตีห้าห้าสิบตีห้าสี่สิบกูถึงแล้วเป็นคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับใครเป็นคนที่ไม่เคยให้ร้ายใครกูบอกว่าใครทะเลาะกันนครมีแมงสัตว์นรกอะ ไม่เคยไม่เคยคินร้ายต่อใครแต่าใจหายไหมก็ใจหายอ่ะเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นผัวที่ดีของเมียทำงานทุกบาททุกตังให้เมียเก็บหมด เคยเป็นลิเกไอ้พวกที่มาจากคนจนมาจากลิเกเนี่ยสนมากเขาจะรู้คุณค่าของเงินเมื่อตอนหนุ่มๆเขาแก่แกก,ลกล็ลำบากกับป่านโนดมาไม่เคยเป็นคนที่คิดให้ร้ายใครไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยพี่คอมไม่เคยจริงๆ สอนทุกอย่างบอกทุกอย่างอับทีว่าเป็นแบบแผนที่ดีของของรุ่นน้องของของตลกรุ่นน้องของใครหลายหลคนเป็นตัวอย่างที่ดีมากไม่เคยคิดไายกับใครมาตรงเวลากินง่ายอยู่ง่ายกินอะไรก็ได้เวลาอยู่กองถ่ายให้ชอบกินมือ ก่อนน้าเนี้ยที่แกจะป่วยเนี่ยตอนที่แกเล่นหนักกระดูกเยอะเนี่ยแกเอแกกินไี่ยเยอะเครื่องดื่มมันรุกพลังวันหนึ่งสิบขวดสิบสองขวดอะวันหนึ่งแกกินอะดูรลีจัดวันก็สองซองแล้วพอแกป่วยปุ๊บหมอบอกว่าต้องต้องเลิก เลิกบุหรี่นะแกก็เลิกได้ไม่รู้จะพูดอะไรถามว่าถ้าการเกิดมาเป็นหนึ่งคนหนึ่งมนุษย์หนึ่งชีวิตแล้วดําเนินการดําเนินชีวิตวิธีคิดวิธีปฏิบัติพี่ค่อมแม่โคตรไอดอลเลยพี่คอมไม่ควรเป็นแบบอย่าง คนแบบนี้หนูไหว้ไหว้ใจอ่ะคำว่าไหว้ด้วยหัวใจคือทั้งต่อหน้าและ่หลังรักและศรัทธาในวิธีคิดนะเสมอเดือนมกราห้ามกราเป็นวันเกิดของแกทุกปี มาแค่ประมาณห้าหกปีหลังเนะี่ยหนูไม่ได้ไม่ไม,ไม่ไม่ได้ไปหาแกแต่ก่อนหน้าเนี้จะเอาของกวัญมาให้แกเสมอไปหาพี่เอไอ,ไอ้ไอ้โคกลูกแกแต่พอวันเวลาผ่านไปมันก็ต่างโคก็ต่างเติบโตขึ้นมาแต่ก็ไม่เคยลืม วิธีคิดวิธีปฏิบัติของแกนี่คือแบบโคตรคน พ่ทนายทนาฟังหนูอยู่หนูก็อยากจะบอกหนะว่าหนูรักนะานะแล้วก็ทุกการกระทาทุกคำพูดที่นะเคยสั่งเคยสอนหนูมันจะไม่ลืมเราคนอักงทองเราลูกหลานลิเกอาชีพเต้นกินลากินอยูเใช่ไหตอนเนี้ยไอ้ทั้งครอบครัวทั้งไอ,ไอ้ทั้งลูกลูกหลานแต่ละคนก็เสียใจไม่แพ้นหนูหรอก หนูเชื่อว่าคนไทยลไหลายๆคนที่ที่เสพเสพเสียหัวเราจะจากแก่ก็ใจหายไม่แพ้แหนูหรอกหนูเชื่ออย่างนั้นก็เอาปว่าอยาก อยากบอกว่าเสียใจแหละถามว่าเสียใจไม่เสียใจไม่ใช่ใใชญาติโกโหติกาไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่แเหมือนเหมือนญาติเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งหนูเชื่อว่าทุกคนแหละทั้งพี่บอลทั้งไอ้แจ๊ดพี่เบิร์ดก็เพึ่งจากไปปีนี้ก็มานะคอม เข้าใจแหละสัรมของของมนุษย์หนูรู้ว่ามันมีเกิดแก่เจ็บตายแต่ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ไม่คิดว่าแกจะจากไปด้วยโรคโรคแบบเนี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของของนักคอมนะทุกคนหนูเชื่อว่าคนไทย ไม่ดรอให้ที่ที่ใจหายกับ,ก,บ,ก,บกับกับการจากไปของแกนะครับก็ขอให้น้องครอบหลับให้สบา,ายนะครับแล้วก็บุญกุศลใดที่หนูได้ทํามาไม่ว่าชาตินี้ชาติที่แล้วหรือชาติไหนถ้ามีจริงถ้าเป็นไปได้ขอต่งให้แกไปอยู่ในภพภูมิที่ดี วิวไปผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมากยผ่านมากับแกเล่นหนังเล่นละครจำได้เลยว่าไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดท,ที่อเมริกาด้วยกันแล้วก็พูดตลอดมึงจะถีงน้านะมึงจะถีงน้านะบอกเออน,ะนอ้าหนูไปทีงหรอกนะ้าอยากไปไหนบอกหนู เูปเปิดโรงแรมห้าดาวที่ร้าเวกัสให้ให้หนะากับไอ้ไอ้ลูกสาวดอนบอกนะเนี่ยร้าเวกัสเนี่ยเราเคยเราเคยดูในหนังอะนะเคยเห็นไหมบอกเออนะ้เคยดูทั้งเทเนาะมีแต่ไฟทั้งเมืองเลยบอกเออนี่แหละนะมันไม่ใช่ฝันแล้วเราเราเรา,าเป็นความจริงจากเด็กมันนอกจากไอ้คนที่เล่นลิเก หลังลงนี้เกวันหนึ่งเราได้มายืนอยู่ที่รานเดกัสดน,นะฮะหนูพาน,นัก็ไปที่ลาเกัสดถ่ายไอไปเปิดโรงแรมห้าดาวนอนกันสามคืนสามวันสามคืนสามคืนสี่วันเพราะเล่นคอนเติร์ที่แอลเอสาา์อาทิตย์แล้วก็พักไปเลยจันอาคารพุทธพิาตุกแล้วก็ไปเล่นอีกทีคือที่นิวยอร์ก ในเสาร์อาทิตย์หน้าระหว่างห้าวันเนี่ยขับรถไปไปบกนาะพักห้าวันไปเที่ยวไหนกันดีรู้จักพี่คนไทยที่ LA, เอลเอผมมีคู่หนึ่งเขาทำทางานแจกภพยอยู่ที่ร้านตีก,กันบอกพี่หนูพักห้าวันหนูอยากพานครพายไอยไปเที่ยวที่ร้านตีกัน จำได้เลยแล้วก็โกมึงอย่าทิ้งนดาน่ะดานไม่รู้ต้องเสียบอกเออนะไม่ไม่กลัวหรอกดูไปทีความตุกของเรานะเสีให้เต็มที่ตอนเราเล่นลิเกตอนเราคุยหาขายะกินมันมันลำบากแล้วตอนเนี้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งในหนึ่งชีวิตที่เรามายืนที่ร้บนในการเนี้ยดานะเสียไม่ได้เต็มที่ดานะอยากนอนโรงแรมไหนนอะาจิ้มมาเลย ห้าดาวสี่ดาวสามดาวไม่ต้องอยูใ,ใจถามไอ้ไอ้ก็ได้ลูกสาวแกเห็นม้านตั้งแต่ลเล็กๆไ,ไเนไ่้หอ่บอกพี่เปิดโรงแรมห้าดาวเออห้าดาวแม่งเลยมาแล้วต้องมาให้สุดชีวิตหนึ่งชีวิตอะเราจะได้รู้ไหมว่าเราจะมาไอจีเมื่อไหร่ไม่รู้ไอมามาถึงแล้วต้องมีชิดยอดเขา ห้าดาวไม่เป็นไรหรอกคักหนึ่งในชีวิตเงิอทองเนี่ยก็หาใหม่ได้แต่ความตุกช่วงเวลามีความตุกเนี่ยมือหาใหม่ไม่ได้แล้วเอานอนมันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายทักที่โรงแรมที่เอลอ แล้วก็แล้วกมกินเป็นคนที่กินกินอาหารไทยไนดะ้ง่ายแต่พอไปเจอต่างชาติอ่ะไอพวกอาหารแยมไอ้พวกขนมปัอง,งอะไรแกกินไม่ได้ดูก็เลยต้องเดินไปหาร้านร้านจีนเพื่อจะถือข้าวข้าวแล้วก็คนไทยที่นั่นเขามีพวกเครื่องปรุงอ่ะข้าวพุกน้ำปลาใส่พริกหน่อยแล้วก็เอาไอ้ไอ้พวก ไอแฮมหมัที่มีแต่หมูอ่ะเอาขนมปางออกเอาแต่หมูหมูกับข้าวคลุกน้ำปลาแล้วก็ใส่พริกแกกินได้แกอยู่ได้ที่เอลเอพราะตอนไปเล่นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยระหว่างที่ระหว่างที่รอระหว่างที่พักสี่ห้าวันที่เราจะไปเล่นอีกอีกเมืองหนึ่งเนี่ยก็เหมือนได้ได,ได้ได้ใช้ชีวิตได้เที่ยว พักสี่ห้าวันจำได้เลยจำได้แบบก็เสียใจไม่รู้จะพูดอะไรเรื่องราวมันมีในหัวเยอะแยะมากมายมันมีเรื่องราวที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แสดงความเสียใจยกับครอบครัวนครนะครับมันเป็นเรื่องราวของธรรมชาติชีวิตครับเกิดแก่เจิบตายมันเป็นกันทุกคนมันหนีไม่พ้นก็ขอแสดงความเสียใจยกับครอบครัวนครแล้วก็ขอให้นะ้อาอภิษฎบายชาติหน้าปีจริงลูกขอเกือพเป็นอะไรกับน้าก็ได้เป็นแบบชาตินี้ก็ได้ ถ้าบีจริงนะครับจักนานนะ